สวัสดีครับ ช่องครูติ๋วสาวบ้านนานะครับ วันนี้ก็ครูติ๋วมาขายข้าวนะครับ แทนแม่ เพราะว่าแม่พา พาน้องไปดูที่นะครับ ไปดูที่ขายไก่ทอดนะครับ ไปดูที่ไปหาที่นะครับครูติ๋วก็เลยมาช่วยขายข้าวนะครับ วันนี้นะครับผม ก็วันนี้น้องเอาร่มไปด้วย สงสัยผีก็เลยแดดนิดนึงนะฮะไม่ได้กางตรงกลางเต็นท์นะฮะ ก็เอาวันนี้ครูติ๋วก็จะทำหน้าที่สองร้านนะครับ โอ้ขายดีมากเลยนะครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับครูติ๋วก็จะขายไก่ทอดด้วย ขายข้าวด้วยนะครับถูกกว่าแม่จะมาก็ประมาณนู่นแหละหกโมงกว่าๆนู่นแหละ คิดว่านะนะครับเดี๋ยวมาดูร้านไก่ของเรานะครับ นี่เลยอืมโครงไก่น่องติดสะโพกนะครับ ชิ้นละสี่สิบบาทอันนี้ชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ ชิ้นใหญ่นะทุกคนเออเกี่ยวมือชิ้นใหญ่ปีกก็ชิ้นใหญ่นะวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวก็กำลังขายข้าวนะครับเมื่อคืนนี้เบียร์ก็ไปมุกดาหารนะครับ ไปรับก๋วยเตี๋ยวอันนี้โครงใหญ่ของเรานะครับกดไว้นะฮะไม้นี้ได้ได้โครงตัวละสองกิโล ขนาดโครงไก่ตัวละสองกิโลนะครับอ่าหนึ่งข่าวท่านหมดเลยจะหลายมั้ยจะเล่ากันหนึ่งอะไรต้อง
แดด
ข้าวสวยก็นี่นะฮะ
แดด
ใส่ถุงมือพร้อมเด้อก๋วยเตี๋ยวนะอนามัยขนาดแดดนะกั้งบ่ล่ะบางคนต้องอยู่บ่ตกลงมานี่
ร้อนร้อน
แล้วก็ผมไม่เดียวนะที่ลงกับผมอ่าทำน้ำจิ้มไปด้วยโอ้ขยันจังเลย
โดนบังคับมาเนี่ย
มาโอ้ยคือกล้าบังคับมาเนาะว่าคนขนาดตาดีแท้เลย
พ่อบอกดุกดิก
มาดูดีก็ไปหาหมอเบิดเงินสามร้อยแล้วมื้อเช้านี่สามร้อยเนาะเออ
กินไอติมอีกมันก็อ้วกใส่เฮือนอีก
ไผซื้อมากินน่ะติ๋วล่ะ
เราแหละก็จะเมี่ยงอ้วกมันอีก
เอ้ยคิดฮอดลูกหลายยังซื้อไอติมให้ลูกกินเบิดปีศีรษะบ่ค่อยได้ซื้อเอ้ยป้อนพร้อมจนเบิดแท่ง
กินขนาดเย็นโพดที่แบบกินหลายเกินไงต้องให้มันกินนิดเดียวพอแต่ก็
อืม
อย่าให้มันกินมันแบบตะกร้าตะกาม
อืมหิวเนาะ
แบบเออมันหิวข้าวเหรอเนาะ
อืม
เราเอาข้าวให้มันกิน
นี่เขาก็กินเลยเนาะ
แบบตะกร้าตะกาม
นะฮะ บรรยากาศ
แต่เมื่ออื่นต้องซื้อของไปไว้ที่ครัว
โอ้ร้านผักกันขายดีมากเลย
แต่ทอดไหมคะข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
แทบทุกร้านเลย อ่าฝากกดติดตามช่องครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะครับทุกคนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะครับบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ